สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กับ inverter ของ Sun D นะครับ เป็นตัวโฉมใหม่นะครับ inverter สินค้านำเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว สิบจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ Hybrid on off grid นะครับ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูnameplate ข้างเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ดี ซี input นะครับ หรือว่าแบตเตอรี่นะครับ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ ดึงกระแสได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แอมป์นะครับ output นะครับ เอ ซี out output ได้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ แอมป์นะครับ รับแอมป์จากแผงได้ ยี่สิบเจ็ด แอมป์นะครับ โวลต์จากแผงนะครับ ได้ ห้าร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็วัตต์รวมแผงไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวมาดูช่องแต่ละจุดนะครับ การเชื่อมต่อ เดี๋ยวเปิดฝาให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น เอ ซี in นะครับ เอ ซี out จะมี สอง ช่องนะครับ เอ ซี out หลักกับ เอ ซี out รอง เอ ซี out หลักจะ output ได้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ output ได้เต็มจำนวน แล้วอันนี้นะครับเป็นแผงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์สอง string นะครับ แต่เป็น เอ็ม พี พี ที นะครับ ชุดเดียวกัน ข้างในก็จะขนานกันนะครับ อันนี้เป็นช่องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ที่เอาแบตเตอรี่เข้านะครับ สี่สิบแปด โวลต์ รับแบตได้ทุกประเภทนะครับ นี่สวิตช์เปิดปิดนะครับ เดี๋ยวลอง on เอ ซี in ให้ดูนะครับ ดูหน้าจอเครื่องนะครับ อันนี้เป็น Hybrid on off grid ครับ ทั้ง off grid และ on grid ใช้พร้อมๆกันได้นะครับ หน้าตาเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ผมเข้าเอาการไฟฟ้าเข้าอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา test ให้เต็มระบบให้ดูนะครับ นี่ครับ output จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ output อยู่พันสามร้อยวัตต์นะครับ อันนี้แค่การไฟฟ้าเข้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา test load หนักๆให้ดูนะครับ test เต็มระบบนะครับ อันนี้ครับตัวสินค้านำเข้าใหม่นะครับ สิบจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ Hybrid on off grid นะครับ